พวกเรานี่ ที่เป็นชาวพุทธแท้ ได้รู้ได้เห็นของเรานี่ เรา จะไปเชื่อคนอื่น ที่บอกว่านรกไม่มีสวรรค์ไม่มี บุญบาปไม่มี เราจะเชื่อเขาหรือลูกเราก็ไม่เชื่อเพราะเราเชื่อของเราเราเห็นของเรา เราเชื่อพระพุทธเจ้าอย่างเดียวว่าบุญมีจริงบาปมีจริงสวรรค์นรกมีจริงพรหมโลกมีจริงเมืองพระนิพพานมีจริง ใครทำดีต้องได้ดีใครทำชั่วต้องได้ชั่ว แม้เราทำดีเราไม่ได้รับผลในปัจจุบันเพราะอดีตชาติเราทำชั่วมาก่อนเพราะเราเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เราจะไม่ทำชั่วอีกนั่นเราจะทำดีตลอดตลอดตลอดดีดีตัวนี้ต้องดีที่สุดดีชนิดที่บอกว่าเอาชีวิตนี้บูชาพระพุทธเจ้าแทนมาลา เชื่อขนาดนั้น สาธุกับลูกนะอุดรรูปขำ มูลเหตุทำไมพ่อแม่ครูอาจารย์ให้อยู่ปฏิบัติให้ห่างกันหรือให้อยู่คนเดียวเจ้าคะ ต้องการให้กายวิเวกและจิตวิเวก ถ้าจะยกในตำรา เราจะสังเกตเห็น ในการปฏิบัติของสมณะโคดมพุทธเจ้าที่เป็นครูของไตรภพ เมื่อพระองค์นั้น มีปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เป็นผู้ประถาก ไม่เห็นว่าสมณะโคดมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ตรัสรู้เป็นโพธิญาณได้ จนนี้จนปัญจวัคคีย์ทั้งห้า หลีกลี่หนี จากพระองค์ไปเสีย พระองค์จึงสามารถ ที่จะตรัสรู้เป็นโพธิญาณได้เพราะกายเดียวจิตเดียว ไม่มีที่พึ่งอื่น เราเป็นชาวพุทธลูกนั้น ถ้าเราอยู่คนเดียวได้ ห่างจากหมู่ในการปฏิบัติได้ เราก็จะไม่พูด เราจะไม่มีอะไรที่เป็นภวัคพะวงกับหมู่กับพวก เหมือนกับกายเดียวจิตเดียวการปรุงการแต่งมีสติรู้ เกิดดับของจิตทั้งดีทั้งชั่ว ตั้งสติ แม้เราบังคับบีบบังคับมันไม่ได้ ก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันคิดดี คิดดีเกิดขึ้นตั้งอยู่มันก็ดับไป สักพักมันก็คิดชั่ว คิดชั่วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เมื่อเราบังคับมันไม่ได้ให้มีสติรู้ตัวก่อน บางทีมันก็คิดถึงอดีต เคยไป ชอบคนนั้น เคยไปเกลียดคนนี้ เคยไปทำลายคนนั้นเคยไปทำลายคนนี้ ตั้งสติไว้จะหวั่นไหวกับอากัปกิริยาที่เป็นเวทนาที่สัมผัสที่ใจ ตั้งสติไว้ให้ดี เวลาใจมันกระเพื่อมตาม มันเกิดทุกข์ในความคิด และมันเกิดสุขในความคิดก็ขอให้ตั้งมั่นมีสติรู้ตัวอยู่จึงเรียกว่าสัมมาสติและสัมมาสมาธิมันอยู่ร่วมกัน อย่าหวั่นไหว กับความคิด ในทางที่เลวทรามๆและอย่าหวั่นไหวกับความคิดที่ในทางดีที่มีความสุข ตั้งสติให้มั่น ร่างกายจะกระเพื่อม ใจจะแกว่งไกวเต้นตุบตับตุบตับไปตามอากัปกิริยาของความคิด หรือมันคิดถึงความ แค้นให้กับคนนั้นคนนี้ใจมันก็พลอยเป็นไปตามด้วยให้ตั้งสติไว้ ให้เห็นมันก่อนให้รู้มันก่อน ไม่งั้น มันก็จะเป็นเหมือนกับสมาธิหัวต่อเพราะไม่เห็นมัน มีแต่ดับมันมีแต่ดับมัน ถ้าไม่เห็น แล้วจะดับมันได้ยังไงล่ะลูก พระพุทธเจ้าให้เห็นที่สุดแห่งทุกข์ ให้เห็นทุกข์และหาทางดับทุกข์ไม่ให้หนีทุกข์นะลูกนะการทำภาวนาการทำจิตภาวนาที่เป็นสมาธิเฉยๆเรียกว่าศิลาทับหญ้านั่นแหละคือการหนีทุกข์ ต้องสู้กับมันลูก เมื่อเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วก็ หนีมันซะก่อนหนีมันแบบไหนก็คือเข้าสมาธิ คือพักผ่อนชั่วครู่ชั่วคราวแต่ไม่ได้หนีตลอดไปนะลูกนะเราสู้มันไม่ได้หลบก่อนหลบซ้ายหลบขวานักมวย แต่ถ้าใช้คำว่าหนีนะ ท่านไม่ให้หนีไม่ให้หนีทุกข์แต่ให้พิจารณาทุกข์หาวิธีดับทุกข์ แต่เมื่อเรายังสู้มันไม่ได้มันแรงกว่าเราก็เลยหลบหลบที่ไหนหลบที่ทำสมาธิ หลวงปู่ก็เลยเรียกเมื่อกี้ว่าหนีมันก่อนหนีแบบหลบแต่ไม่ได้หนีไปเลย นั่นแหละแค่ว่าหลบหลบมันจะก่อนหลบหลบทำจิตภาวนาที่เป็นสมถะเพื่อพักจิต ไม่ให้มันนึกมันตึกมันตองออกจากนั้นปุ๊บมันก็นึกอีกแล้วมันก็ตึกอีกแล้วมันก็ตองอีกแล้ว ลูกก็ต้องเตรียมพร้อมตั้งสติให้มั่นอย่าหวั่นไหว นี่คือการทำจิตภาวนา อย่างนั้นการอยู่คนเดียวจะได้เห็นตัวเองว่า มันเป็นยังไงอยู่คนเดียวกลัวไหม อยู่คนเดียวความคิดมากไหม นั่นแหละเราจะได้เห็นมันจะได้รู้มัน ถ้าอยู่กับหมู่ นั่งปฏิบัติโอ้ย หลวงปู่ไม่เป็นเลยนะลูกหลวงปู่ก็ไม่ไปด้วย นั่งปฏิบัติรวมกันเยอะๆมันก็ไม่ไปด้วย แต่ถ้าเราใหม่ๆก็สมควรเหมือนหลวงปู่ฝึกลูกนี่มาอยู่นี่ใหม่ๆอ้าว2 ชั่วโมงขึ้นแล้ว3 ชั่วโมงขึ้นพานั่ง เทศไป ไม่ให้พลิก สู้กันจริงๆนะสมัยก่อนเนี่ย เอากันจริงกันจังร้อนก็ไม่ได้มีพัดลม ไม่ได้เป็นแบบนี้นะลูกนะ มีตะเกียงก็ไม่มีมีเทียนแค่นั้นเอง ฤดูร้อน ฤดูฝน ไม่รู้ว่าเหงื่ออยู่ที่ไหนร้อนอยู่ที่ไหน ไม่เห็นว่าใครบ่น นั่นแหละมันเป็นมาอย่างนี้ พาลูกกระล้านพาทำมา ฝึกหัดอบรมบ่มนิสัยลูก ต้องการให้ลูกปฏิบัติ พอได้สักนิดก็ยังดี นี่หลวงปู่พาลูกพาหลานทำมา แต่ถ้า จิตเป็นสมาธิแล้ว พอมีครูบาอาจารย์บอกสอนแล้วก็พึงหลีกลี้หนีไป นั่งอยู่ห่างจากหมู่ อยู่เงียบๆคนเดียวก็จะเห็นความคิดของตัวเองถ้าอยู่กับหมู่มันไม่เห็นความคิดของลูกนะ เดี๋ยวก็คุยกันเรื่องนั้นบ้างเดี๋ยวคุยกันเรื่องนี้บ้าง แต่ถ้าอยู่คนเดียวจะเห็นความคิดตัวเองว่ามันคิดอะไรบ้างอ่ะ เอาเดี๋ยวนี้มันคิดอยากพูดปั๊บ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  นี่บางทีเราก็เดิน ผ่านลูกอยู่ บางทีก็พูดคนเดียวก็มี ลูกเรา อ้าวนี่พูดคนเดียวมาพูดกับใคร มันพูดอยู่คนเดียวนี่เห็นไหมเพราะสติเขาอ่อน เวลาเขาคิดเขาพูดปั๊บปั๊บปั๊บไปคนเดียวที่สติอ่อน สติยังไม่กล้าแก่ง ต้องเข้าใจอย่างนี้ พูดบางทีก็พูดโอ๊ยเอานี้นะเอานี้นะพูดออกมา สติยังอ่อนอยู่แต่สติมันแก่งจริงๆมันจะสามารถบีบบังคับพวกนี้ได้หมดเลย แต่ก็ต้องเป็นอย่างนี้ก่อนก็ไม่ได้ว่า เพราะโอ้ลูกศิษย์ลูกหาสติยังอ่อนมาก นั่นแหละ ยังมีคำพูดเล็ดลอดออกมา อยู่คนเดียวนั่นแหละ ถ้ามีคำพูดเล็ดลอดออกมาอยู่ก็แสดงว่าสติ ยังไม่แก่กล้ายังไม่เป็นทหารกล้าผู้ปกป้อง เมืองใจได้เลย มันก็เลยพูดตามกิริยาของมันพูดโน่นพูดนี่บ่มบ่มปุ้มปุ้มไปไปตามภาษามัน นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันนะ เนี่ยนี่เขาเรียกว่าคนชอบบ่น บางอีสานว่าบ่นผมพุมเปื่อยดังที่พูดให้ฟังเมื่อกี้ ในภาษาไทยเขาว่าจู้จี้จุกจิก ขี้บ่นคิดน่ารำคาญ ถ้ามีสติแล้วมันไม่เป็นมันไม่อยากพูด ตัวนี้ คือมันไม่อยากพูดนี่ไม่ใช่ว่า มันเป็นสมาธินะคือ ตัวนี้ออกมาปั๊บมันไม่สมควรพูดมันก็ไม่พูดนะ ลูกเข้าใจไหมสติมันมากนี่ ปุ๊บปั๊บออกมานี่เอ๊ะพูดคำนี้ขึ้นปั๊บเนี่ย มันจะเกิดการแตกแยกสามัคคีหรือไม่ก็เหมือนนี่ ลูกศิษย์คนนี้มาจับสอบปั๊บ หลวงปู่ พระรูปนั้นเป็นอย่างนี้นะ พระรูปนี้เป็นอย่างนี้นะหลวงปู่ แม่คนนั้นเป็นอย่างนี้ผู้หญิงคนนั้นเป็นอย่างนี้ผู้ชายคนนี้เป็นอย่างนี้ มันทำให้หมู่อะไรเดือดร้อนปั๊บเราฟังปั๊บ เนี่ย เมื่อเราฟังปั๊บ เราไม่ได้ ไปพูดกับผู้หญิงคนนั้นพระรูปนั้นหรือผู้ชายคนนั้นอีก เราฟังปั๊บอย่างเดียวแล้วก็ดูว่า ผู้หญิงคนนั้นผู้ชายคนนั้นพระคนนั้น พระรูปนั้นจะเป็นยังไง ถ้าเรื่องราวมัน จากเรื่องที่มันไม่ดีมันดีไปแล้วก็แล้วไปจบไปไม่ต้องนำเรื่องนี้ขึ้นมาอีก นะแต่ว่าถ้ายังเป็นเหมือนเดิมปั๊บ อันนี้ ค่อยหาวิธีการที่จะเอาเรื่องนี้ ออกมา เป็นโผธรรมะ เป็นอย่างนั้นนะถ้าสติมันมากเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าสติไม่มาก เอาแล้วเริ่มแล้ว โดนสับสอบไปก็ไปปั๊บแล้วเชื่อไปหมดแล้ว ทำไมต้องไปเชื่อคนนั้นเชื่อคนนี้ เขาเป็นอาจารย์เราหรือเราจึงจะเชื่อเขาเลย อุ้ยเขาเป็นลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดก็ตาม เราต้องดูด้วยเหตุด้วยผลว่าคนคนนั้นผิดหรือถูก พระรูปนั้นผิดหรือถูก สติกำลังปัญญามีอยู่นะลูกนะ เราไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานนะลูกเป็นมนุษย์นะ ถ้าเราไปเชื่อลูกศิษย์ลูกหาคนนี้เลย อ้าวก็ใช่ผู้ที่เชื่อถือได้ก็ใช่ การว่าเชื่อถือได้นั้น ต้องเป็นพระโสดาบันขึ้นไปเพราะโสดาบันจะพูดจริงและก็ทำจริง และเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นโสดาบัน เพราะเราไม่ใช่พุทธเจ้า ที่จะทราบว่าบุคคลนี้เป็นโสดาบันเป็นสกิทาคาเป็นอนาคาเป็นพระอรหันต์ เราก็เป็นปุถุชนผู้ที่หนาโดยกิเลสเราต้องฟังหูไว้หูเป็นครูเป็นบาที่เที่ยงธรรมให้ได้ ถ้าเรื่องนี้ไม่มีอะไรที่หนักหนาก็ทิ้งไป มันก็ลืมไปแต่ข้างในมันไม่ได้ลืม มันยังจำได้อยู่แต่ไม่ได้เอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูด นี่ลูกเป็นอย่างนั้น งั้นการปฏิบัติ ถ้าอยู่กับหมู่กับพวกกับคณะมันก็ได้คุกคีกัน อยู่ห่างกันได้ดี จะได้เห็นตัวเองลูกเอ้ยว่านึกตึกตองอะไร จะเริ่มมีสติขึ้นจะได้เห็นความคิดของตัวเองว่าคิดชั่วคิดดีคิดยังไงนี่ขอให้ลูกที่ชื่อว่านกบูมนี่เข้าใจนะ ที่คำถามนี่ที่ว่ามูลเหตุทำไมพ่อแม่ครูอาจารย์ให้อยู่ปฏิบัติให้ห่างกันหรือให้อยู่คนเดียวเจ้าข้า คงเข้าใจนะลูกนะ จะได้เห็นตัวเองจะได้รู้จักตัวเอง เดี๋ยวว่าตัวเองมันคิดมันนึกมันตึกมันตองแบบไหนจะได้เห็นตัวเองว่ามันคิดดีคิดชั่ว จะได้เห็นตัวเอง ถ้าไม่อยู่คนเดียวจ้างก็ไม่เห็นตัวเองนะลูกนะเพราะกบเกลื่อนด้วยการคุยกันพูดกันเป็นตามภาษาของทางโลก นี่แหละจึงให้อยู่คนเดียว เพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้กระทำมาก่อน เวลาที่สอนพระก็ไล่ไปในป่าในเขา ไม่ได้ให้ไล่ไปในสถานที่ที่บอกว่าคนเยอะๆ ห้ามไปเสียด้วยซ้ำ พวกท่าน้ำโรงสุราตลาดร้านค้าก็ยังห้ามไปสถานที่อโคจร สถานที่ที่ไม่สมควรไปท่านพระองค์ทรงห้ามอีก อันเวลาที่ ไปประกาศพระศาสนาใหม่ๆพระองค์ก็ยังให้พระ ไปเพียงรูปเดียว ห้ามไปสองรูป พอเข้าใจไหมลูกนะนี่แหละก็เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนั้นถ้าลูกอยู่รูปเดียวลูกจะเห็นตัวเองเลยว่าเป็นยังไงคงเข้าใจนะลูกนะเห็นจิตเห็นใจตัวเองเห็นความคิดนึกตึกตัวตึกตองและเห็นตัวเองว่ามันขี้ขลาดตาขาวมันกลัวหรือว่ามันไม่กลัวลูกจะเห็นเอง นั่นแหละลูกก็จะได้เห็นธรรมพอเข้าใจไหมลูกเนาะจึงขออนุโมทนาคุณลูกกับหลานด้วยนะขออนุโมทนาด้วยสาธุลูก